สวัสดีครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสอนดึงข้อมูลนะครับผมของเครื่องบันทึก Dahua เอ็กซ์ บี อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์แปด เอช เอส นะครับผม โดยถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์ครั้งแรกนะครับ ในกรณีที่เปิดหน้าจอแรกไว้อยู่มันจะขึ้นโชว์ pop-up ขึ้นมาให้เรากดสำรองข้อมูลตรงนั้นก็ได้นะครับ หรือเราจะสามารถคลิกขวาเพื่อเข้าเมนูสำรองข้อมูลตามปกติก็ได้ โดยคลิกขวาแล้วกดที่เมนูหลักนะครับ ใส่รหัสผ่านหรือว่ารูปแบบนะครับ ครั้งแรกนะครับผม อ่าพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ หน้าเมนูหลักให้กดแท็บที่สองนะครับ จะอยู่ในส่วนของการสำรองข้อมูลนะครับ จะเห็นได้ว่าแฟลชไดรฟ์จะขึ้นมาแล้วนะครับ จะมีพื้นที่อยู่นะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ให้เลือกช่องนะครับ ว่าจะเอาช่องไหน เหมือนผมว่าจะเอาช่องที่หนึ่งอย่างเดียว หรือว่าจะเอาทั้งหมดก็ได้นะครับ และเราก็มาเลือกวันที่เวลานะครับ ที่เกิดเหตุขึ้น อันนี้ผมเลือกเป็นตอนอ่าตรงทุ่มนะครับ แล้วก็หมดทุ่มสามนาทีนะครับ กดค้นหา มันจะโชว์ช่วงเวลาทั้งหมดเลยนะครับ กล้องที่หนึ่งถึงกล้องที่แปดนะครับ เราดูตรงที่ช่องก็ได้ เอ หนึ่ง ก็กล้องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เวลาเริ่ม เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับ จะจะเอากี่โมงกี่โมงก็ว่าไปนะฮะ เหมือนผมจะเอาแค่เนี่ยครับสองนาทีนะฮะ ก็กดสำรองข้อมูลได้เลย ในกรณีที่กดเสร็จแล้วนะครับ มันจะให้เรารอ พอรอแล้วก็เรียบร้อยจะขึ้นกด complete แล้วก็กดตกลงแค่นั้นก็สามารถดึงแฟลชไดรฟ์ออกมา เพื่อสามารถนำไปเปิดบนคอมพิวเตอร์หรือใช้เป็นหลักฐานได้เลยนะครับ